ที่ห้องประชุมสุริยะวงศาเทศบาลเมืองหล่มสักนายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชุมชนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเทศบาลจัดขึ้นเพื่อเป็นการพบปะและรับฟังข้อเสนอแนะเกี่ยวกับชุมชนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอีกทั้งหาข้อบกพร่องและปัญหาในการทำงานตามโครงการต่างๆเพื่อนำมาปรับปรุงและเป็นแนวทางในการดำเนินงานให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในชุมชนทั้งในด้านอุปโภคบริโภคสาธารณูปโภคและอื่นๆพร้อมทั้งสนับสนุนให้ประชาชนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างประชาชนและระหว่างหน่วยงานต่างๆของเทศบาลและมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้อย่างต่อเนื่องและทั่วถึงอีกด้วยโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลคณะกรรมการชุมชนและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุม